โทษภัยของการลักขโมย ผิดศีลข้อที่สอง สภาพสังคมที่วุ่นวายในปัจจุบัน ทุกชีวิตแทบจะมีลมหายใจอยู่บนเส้นทางแห่งการแข่งแย่งแข่งขัน ช่วงชิง ควักไขว่ เสาะแสวงหาสิ่งที่ตนปรารถนามาครอบครอง แต่ทว่าการได้สิ่งเหล่านั้นมาด้วยความโลภ อยากได้มาเป็นของของตนโดยมิชอบธรรมแล้วนั้น ไม่ว่าจะเป็นวิธีการใดวิธีการหนึ่ง ซึ่งถือว่าเป็นการลักขโมย ซึ่งเป็นการผิดศีลห้าข้อที่สอง คือมีเจตนาที่จะขโมยสิ่งของที่เจ้าของมิได้ให้มาเป็นของตนได้สำเร็จ ผู้ละเมิดศีลข้อที่สอง ก่อนที่จะละจากโลกนี้ไปนั้น ได้มีภาพกรรมนิมิตที่ตนเคยทำมานั้นมาฉายปรากฏให้เห็น จิตจะเศร้าหมองไม่ผ่องใส ย่อมไปบังเกิดในนรกทันที ตัวอย่างเช่น พวกที่เคยโกงเงินหลวง ก็จะถูกนายนิรยบาลจับใส่ถุงเงินขนาดใหญ่ แล้วนายนิรยบาลก็ปิดปากถุงไว้แน่นหนา มิให้สัตว์นรกหนีออกมาได้ จากนั้นก็เหวี่ยงถุงเงินทุ่มลงกับพื้นอย่างเต็มแรง เหวี่ยงไปมาหลายรอบ จนกระทั่งสัตว์นรกที่อยู่ในถุงเงินนั้นแหลกเละ ร่างกายละลายไปกับเงินในถุง ตายเกิดตายเกิดนับครั้งไม่ถ้วน ส่วนพวกที่เคยโกงที่ดินของคนอื่นมาเป็นเจ้าของนั้น สัตว์นรกจะถูกแผ่นดินขนาดใหญ่ที่ร้อนระอุตกทับใส่ร่าง จนร่างกายแหลกเหลวไม่มีชิ้นดี ได้รับความทุกข์ทรมานอย่างแสนสาหัสนับครั้งไม่ถ้วน บางพวกที่ชอบรับสินบน ก็จะถูกนายนิรยบาลใช้มีดอันคมกริบกรีดท้องจนเห็นกระดูกสันหลัง จากนั้น นายนิรยบาลก็จะตักเหล็กร้อนๆที่มีลักษณะกลมแบนคล้ายๆเงินเหรียญ มายัดใส่ท้องจนเต็ม เหล็กร้อนในท้องนั้น ก็จะเผาไหม้ละลายร่างของสัตว์นรก ทำให้ได้รับความเจ็บปวดทรมานอย่างแสนสาหัส และแหลกเละไปในที่สุด เมื่อได้มาเกิดเป็นมนุษย์ จะเกิดเป็นคนยากจน เป็นคนอดอยาก ไม่ได้สมบัติตามที่ตนต้องการ ทำธุรกิจการงานใดก็จะถูกโกงได้ง่าย ทรัพย์สินย่อมพินาศไปเพราะภัยต่างๆ เช่น อัคคีภัย อุทกภัย วาตภัย ราชภัย โจรภัย เป็นต้น ดังนั้น เมื่อเราทราบถึงวิบากกรรมของการลักขโมย ซึ่งเป็นการผิดศีลข้อที่สองแล้วนั้น ก็ควรหักดิบเลิกพฤติกรรมที่ได้กล่าวมาแล้วตั้งแต่ตอนต้นให้หมด แล้วหันมาประกอบสัมมาอาชีวะ คือการเลี้ยงชีพในทางสุจริต โดยไม่เบียดเบียนผู้อื่นให้ได้รับความเดือดร้อน